สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูกระต่ายค่ะ
สวัสดีคุณครูแพรด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็สวัสดีเด็กนักเรียนอนุบาล
สอง
สองด้วยที่น่ารักของคุณครูนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูแพรและก็คุณครู
ค่ะ กระต่าย
กระต่ายค่ะ ถ้าเจอเราสองคนนี่มีแต่ความสนุกสนานมาฝากด้วยค่ะ
ต้องค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยมาฝากเด็กๆค่ะ
อา ได้ แต่ก่อนเข้ากิจกรรม ครูต่าย เราเห็นครูต่ายส่งคลิปให้ครูแพรดูแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อา ขอชื่นชมนิดนึง
อืม
เด็กๆเต้นกันได้เก่งมากเลยนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ขอปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลย บางคนนี่
อา
เอ็กซ์ไซส์เต็มที่เลยค่ะ
ใช่ไหมเออ เต้นน่ารักมากอะ
อืม
อยากจะแบบอยากเจอตัวเร็วๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอยากจะให้ดาวด้วยเนาะ
ใช่ อยากให้ดาว อยากให้ดาว
<laughs> ค่ะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยนะ เราได้สอนเกี่ยวกับเพลงคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะทบทวนนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ
อืม อืม
ที่เด็กๆได้เรียนไปในเทอมที่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าในเพลงคอมพิวเตอร์เนี่ยมีคอมพิวเตอร์อะไรบ้าง มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรบ้าง
อืม
อ่า จำได้กันทุกคนเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าถ้าจำได้แล้วเนี่ยนะ คุณครูแพรนะ จะบอกว่านอกจากคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆเห็นแล้วเนี่ย
อืม
มีมากไปกว่านั้น
อาเหมือนตามสัญญาที่เราให้กับเขาไว้ว่า
ใช่
คอมพิวเตอร์จริงๆแล้วบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์ที่เด็กๆเห็นว่าตั้งโต๊ะอย่างเดียว
ใช่แล้วค่ะ
แอบเห็น
นี่เลยคุณครูแพรจะบอกว่า นี่ อันนี้คือคอมพิวเตอร์ที่เรา
ใช่ไหมคะ
เห็นกันในปัจจุบันใช่ไหมคะ
อะฮะ
จะจะแอบบอกนิดนึงว่าอันนี้นะ
อืม
คือสื่อที่อยู่ในห้องเรียนที่ปกติเด็กๆจะได้เรียนอยู่แล้ว
อา ใช่ ก็
นะคะเออ
ค่ะ
นี่จะบอกว่านี่เลยเด็กๆเห็นไหมคะ รูปอะไรเอ่ย คอมพิวเตอร์
อา
ที่เราเห็นกันบ่อยๆ
อา
แต่มีมากไปกว่านั้น
อือฮึ
นี่ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ นี่เลย อุ้ย เด็กๆ ไม่น่า หน้าตาไม่เหมือนคอมพิวเตอร์เลยใช่ไหมคะ
อือฮึ
อันนี้คือแท็บเล็ตค่ะ
อ๋อ เราก็เรียกว่าเขาว่าคอมพิวเตอร์เช่นกันใช่ไหมคะโอเค
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาติดต่อสื่อสารได้เหมือนกัน
อื
แล้วก็ใช้เรียนออนไลน์ได้ด้วยนะคะนอกจากคอมพิวเตอร์อันนี้แล้ว
ม อ๋อ
นี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ นี่ให้ดู
อันไหนคะ
เฮ้ย เด็กๆรู้จักไหมนี่คืออะไรเอ่ย คุณถ่ายรู้จักไหมคะ
อันนี้โทรศัพท์หรือเปล่าคะ
ว้าย โทรศัพท์ค่ะ
<laughs> โทรศัพท์
อ่าเด็กๆเคยเห็นไหม เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้อยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันค่ะ
อา
เพราะว่าใช้เชื่อมกับอินเทอร์เน็ตได
อ้า
ติดต่อสื่อสารได้ทางไลน์ แล้วก็สามารถดู YouTube ได้เหมือนกันเลยนะคะ
อืม อืม
ถ้าเวลาเราอยู่ในห้องเรียนเนี่ย ขออนุญาตนะคะ คุณครูแพรเนี่ยนะ
อา
ก็จะมีสื่อ
อือฮึ
ต่างๆมากมายเลยนะคะให้เด็กๆรู้จัก
ค่ะ อา
ว่าคอมพิวเตอร์มันไม่ได้มีหน้าตาเป็นแค่
ใช่
สี่เหลี่ยมแบบนี้เออ
อา แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณผู้ปกครองถ้าอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่อยากทบทวนเราจะมีสื่อแบบนี้ให้ในหนังสือด้วยเช่นกันเนาะ เพราะว่าสิ่ง
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ครูแพรกับครูต่ายอยากจะสื่อบอกก็คือว่าในวิชาคาบเรียนของคอมพิวเตอร์เนี่ยเด็กๆเขาจะไม่ได้ อยู่แค่คอมพิวเตอร์ บางคนอาจจะคิดว่าโหยเรียนคอมพิวเตอร์ทำไมเอาคอมพิวเตอร์มาให้เด็กๆเล็กเรียน แต่จริงๆแล้วมันคือการเตรียมความพร้อมแล้วให้เขาทันต่อโลกปัจจุบันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นสื่อของเราเนาะที่จริงๆเราเตรียมไว้สำหรับเด็กๆตอนเปิดเทอม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีสื่อตอนเปิดเทอมถูกไหมครูแพร
ใช่ค่ะ
อ่ะให้ครูแพรแนะนำแล้วกันครูแพรเตรียมอะไรมาให้น้องเดี๋ยวครูต่ายช่วยต่ออ่า
นี่ วันนี้นะคุณครูแพรมีหนังสือสำหรับเด็กอนุบาลสองนะคะมาให้เลยนะเดี๋ยวจะเปิดไปหน้านี้เลยค่ะนี
อือหือ ค่ะ โอเค ภารกิจ่ที่จะให้ทำวันไหนคะ
ภารกิจของเราวันนี้ นี่เลยค่ะอยู่ที่หน้าที่สิบแล้วก็หน้าที่สิบเอ็ดค่ะ
อ๋อ
ก็เวลาที่คุณผู้ปกครองอยู่อยู่ที่บ้านนะคะสามารถพูดคุยกับน้องได้เลยว่า
อืม
เด็กๆเห็นอะไรคะคืออะไร
อือหืออืม
เห็นอยู่ที่ไหนบ้างที่อยู่ในบ้านหรือว่าเคยใช้อะไรบ้างแค่นั้นเองค่ะ
อืม อ่า อ่าแล้วก็จริงๆเราสามารถเสริมเขาได้เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้อย่างตัวคอมพิวเตอร์กับแล็ปท็อปเนี่ยเด็กๆเขาจะเห็นตั้งแต่อนุบาลหนึ่งแล้วแหละ
ใช่แล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อาจจะเสริมถามคำถามที่เช่นว่าเอ๊ะสองอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันมันแตกต่างกันยังไงน้องเขาก็จะจะมีคำตอบให้ได้ค่ะว่าอ๋อตรงนี้มันสามารถพกพาได้ตรงนี้ต้องใช้อยู่ที่บ้านอย่างเดียวที่โรงเรียนอย่างเดียวอะไรแบบนี้ค่ะคุยเล่นกับเขาเยอะๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อหนังสือพัฒนาการเสริมทักษะสามารถใช้ตัวเล่นกิจกรรมตัวนี้กับเราไปได้ด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือหรือเวลาที่เด็กๆลองจับดูว่าเอ๊ะมันมีลักษณะเป็นยังไง
อ่า อือหือ อ่าใช่ไหมคะครูแพร
อ่า ใช้มือจับสัมผัสอ้าวโทรศัพท์หน้าตาเป็นแบบนี้เครื่องมันเล็กใช่ค่ะ
อือหือ เอาของจริงมาให้เล่นใช่ไหมอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เขาจะเห็นแล้วในปีที่แล้วหนังสือของเราเนี่ยจะลักษณะอีกแบบหนึ่งปีนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่จะขออนุญาตแนะนำนิดนึงถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะเปิดดูที่หน้าสารบัญจะเห็นว่าเรามีการปรับหลักสูตรครั้งใหญ่ในการเรียนของเราเนี่ยจะเรียนแบบการเชื่อมโยงและร้อยเรียงอย่างบทแรกๆเนี่ยเขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์การใช้ฝึกทักษะต่างๆอย่างง่ายแต่เมื่อเมื่อเข้าไปสู่บทท้ายๆอะค่ะเมื่อเขามีความพร้อมแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้เรียนเนี่ยเราจะใช้คำว่าวิทยาการคำนวณซึ่งวิทยาการคำนวณเนี่ยตัวนี้เด็กๆจะสนุกมากคุณพ่อคุณแม่ลองถามเด็กๆก็ได้ค่ะเพราะว่าเทอมที่แล้วคุณครูแพรแอบทำโครงงานกับเด็กๆแล้วใช่ไหม
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าให้ใช้แซมมี่ตัวแซมมี่อะค่ะก็จะเป็นหุ่นยนต์วิทยาการคำนวณซึ่งทางเราก็เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของพัฒนาการเนาะก็เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยเตรียมความพร้อมให้หน่อยอ่ะทีนี้เป็นเรื่องของหนังสือเนาะทีนี้อ่ะครูแพรค่ะเมื่อกี้ครูแพรบอกว่าภารกิจของน้องจะอยู่ที่หน้าสิบกับสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
สิบกับสิบเอ็ดค่ะใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ครูต่ายมีไอเดียดีๆมาฝากละกันว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกว่าอ้าวให้ตัวนี้มาแล้วจะให้ทำอะไรนะคะทุกใบงานที่เราออกแบบที่เราให้เด็กๆทำเรามีการคิดมีการดีไซน์มาหมดแล้วอย่างจุดประสงค์ของคาบนี้ที่ครูต่ายกับครูแพรอยากให้เด็กๆลองฝึกเนี่ยจะเป็นทักษะหลักๆที่เราต้องการให้ฝึกคือหนึ่งกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก
อืม
กับสองในเรื่องของการเชื่อมโยงเปรียบเทียบให้เขารู้ว่าอะไรเรียกว่าใหญ่อะไรเรียกว่าเล็กอะไรเรียกว่าเท่ากันแบบนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองมาแชร์ไอเดียให้คุณพ่อคุณแม่ดูไหม
ได้เลยค่ะ
เผื่อ จะได้เป็นกิจกรรมให้คุณพ่อคุณแม่เล่นกับเด็กๆด้วยแล้วก็จะให้เด็กๆเนี่ยสามารถได้ทำแบบฝึกทักษะได้เห็นภาพแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนดีไหมคะ
อืมได้เลยค่ะ เก็บดีค่ะ
อ่าโอเค
อยากรู้แล้วค่ะว่าคุณครูกระต่ายเนี่ยจะพาเด็กๆเล่นอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะอืมเจอครูต่ายกับคุณครูแพรไม่ต้องห่วงเราจะไม่เสียเงินเยอะเราจะใช้สิ่งต่างๆรอบตัวเราคุณครูแพรอย่างเวลาเราไปตลาดอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้อุปกรณ์ที่เห็นเอานี้ก่อนแนะนำก่อนแล้วกันเนาะวันนี้ครูต่ายจะมีอุปกรณ์สองส่วนอันนี้จะเป็นสิ่งของที่เด็กๆเล่นกันอยู่ในบ้านเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นของจริงที่ครูต่ายหยิบมาจากในตู้เย็น
นี่อันนี้อยู่ในบ้านอยู่รอบตัวเราจริง
ใช่ใช่ใช่รอบตัวเราจริงๆคือไม่อยากเข้าใจในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เสียเงินเยอะ
ๆหรือ
อะไรที่ประยุกต์ได้ให้ใช้ได้เรียนได้สามารถทำได้หมดอย่างเมื่อกี้แบบฝึกหัดหน้าสิบเอ็ดใช่ไหมครูแพร
อืม โอเคค่ะ ใช่ค่ะ
หน้าสิบเอ็ดเราจะเน้นในเรื่องอ่ะครูตาขออ่านโจทย์ก่อนละกันโจทย์เขาบอกว่ายังไงนะหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบเอ็ดบอกว่าให้น้องๆช่วยพี่คลิกกากบาททับรูปภาพที่มีขนาดเท่ากับด้านหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะให้เด็กๆฝึกก็คือหนึ่งเขาได้สัมผัสของจริงสองเราจะสอนเขาเรียนรู้ยังไงในเรื่องของความเท่ากันใหญ่กว่าเล็กกว่าใช่แต่ถ้าเราจะไปบอกเขาว่าแบบอันนี้เรียกว่าใหญ่อันนี้เรียกว่าเล็กแบบเนี้ยเขาคือการใช้ความจำการเรียนรู้ของเด็กที่ดีที่สุดคือเด็กต้องเข้าใจครูต่ายจะใช้จากสิ่งรอบตัวอย่างไรเช่นอ่ะครูแพรเป็นนักเรียนให้ครูต่ายหน่อยนะ
เล็กกว่า อ่าได้เลยค่ะอันนี้เป็นนักเรียน
อ่ะ โอเคครูต่ายจะถามในลักษณะอย่างเช่นว่าเนี่ยอันนี้คือของในครัวครูแพรรู้จักอะไรไหมคะ
เออรู้จักไข่ไก่ค่ะ
อืมไข่ไก่ค่ะรู้จักอะไรอีกคะในนี้
อืม
อืม
มะนาวค่ะ
อ๋อมะนาว
มะนาวแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหัวหอมใหญ่ค่ะ
ใช่ โอ้ถ้าเห็นเมนูอย่างนี้ครูแพรคิดว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรดีหนูเคยกินอะไรบ้าง
อืม เคยกินไข่เจียวใส่หัวหอมค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะเราสามารถพูดคุยกับสิ่งรอบตัวได้นะคุณพ่อคุณแม่เราเอาของในบ้านเนี่ยแหละหรือถ้าคุณแม่คุณแม่บอกว่าอุ๊ยไม่เป็นไรฉันมีของเล่นแบบเนี้ยก็ให้เขามาหยิบมาจับได้การที่เขาได้หยิบได้จับได้กดอ่ะมันจะทำให้เขาเนี่ยได้พัฒนากล้ามนิ้วมือมัดเล็กอ่ะเดี๋ยวครูต่ายลองเล่นแล้วกันนะว่า
ใช่ค่ะ สัมผัสได้
อ่าใช่สัมผัสได้ไอเดียยังไงที่คุณพ่อคุณแม่จะเอาของใกล้ตัวมาเล่นแล้วเด็กๆเนี่ยได้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมือแล้วก็การคิดเปรียบเทียบอ่ะครูต่ายใช้ของเล่นได้ไหม
ได้ค่ะอันนี้ขออนุญาต
นะหรือของจริงสลับไปก็ได้
ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะคะ
นี่เมื่อกี้เรามีเมนูอาหารกันแล้วใช่ไหมคะครูแพรอ่ะนี่เลยครูต่ายอยากได้ข้าวโพดเหมือนกันเลยนะของจริง
โอเค ใช่ค่ะ อ่าข้าวโพด
กับไข่ไก่
ได้ค่ะ
เวลาเล่นนะครูต่ายจะมีสองกระบะแบบนี้กระบะหนึ่งอันใหญ่อันเล็กเอ๊ะป้ายเราไปไหนนะครูแพรเจอไหม
สักครู่นะคะ
ปลายไม่เป็นไรอะให้รู้กันอันนี้จะใส่ของที่ใหญ่กว่า
อ่า
อันนี้ใส่ของที่เล็กกว่า แล้วอันไหนที่เท่ากันอยู่ตรงกลาง
เอา เอาง่ายๆเลยขวามือ
ใหญ่อ่ะขวามือใหญ่
เล็ก ใหญ่ซ้ายมือเล็กโอเค
ซ้ายมือเล็กอ่ะ ดูนะคะ ระหว่างไข่ไก่กับข้าวโพด อันไหนใหญ่กว่า
ข้าวโพดใหญ่กว่าค่ะ
อ่ะหนูวางตรงไหนคะ ใหญ่กว่า
ใหญ่วางฝั่งนี้ค่ะ
โอเค อันไหนเล็กกว่าวางอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ตรงนี้เล็กค่ะ
อ่า โอเค นี่เลย
นี่
อ่ะ แล้วอยากได้อะไรอีกคะ ให้เลือกเองเลยละกัน
แครอทค่ะ
อ่าแครอท
อันนี้รู้จักแล้วก็มะเขือเทศ
โอเค แครอทกับมะเขือเทศใช่ไหมท่าน แครอทสีอะไรคะเนี่ย
สีส้มค่ะ
สีส้มภาษาอังกฤษคือ เห็นไหมคะ
Orange
เราได้ทบทวนและเรายังได้ฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่องสีกับเขาอีกนะ อ่ะ ลองวางดูสิคะ อันไหนใหญ่กว่าเล็กกว่า
อ่ามะเขือเทศใหญ่กว่าค่ะ
อ่า อันไหนเล็กกว่าคะ
แครอทเล็กกว่าค่ะ
อ่า ทีนี้อันนี้มันง่ายไป ครูต่ายอยากให้ครูแพรช่วยหาอะไรที่เขาเรียกว่าเท่ากัน ครูแพรเข้าใจคำว่าเท่ากันไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าเท่ากันก็คือหมายถึงว่าขนาดเขาจะต้องมีเท่ากัน ถ้าอันไหนที่เท่ากันให้วางไว้ตรงกลางแบบนี้ เขาเรียกว่าเท่ากัน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะ ลองหาดูของที่เท่ากัน
หาในนี้ได้ไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เลย
อืมเอาอันนี้สองอันดีกว่าค่ะนี่เท่ากันเลยลูกเท่ากัน
อ่า โอเค อ่ะ วางตรงไหนดีคะที่เป็นตรงกลางอืม
ตรงกลางค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยค่ะ ที่เราจะให้เขาเรียนรู้ในเรื่องกับความเท่ากัน ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาว่า อันนี้เรียกว่ามากกว่านะ อันนี้เรียกว่าน้อยกว่า เด็กเขาจะเหมือน เขามีสมองที่ค่อนข้างที่จะฟูอะ เต็มอิ่มในการเปิดรับ พยายามเล่นกับเขาเยอะๆ ทำจะให้เขาเรียนรู้ได้นะคะ เมื่อเขารู้จักเท่ากัน มากกว่าน้อยกว่าแล้ว เราก็ให้เขาอะค่ะ ใช้ดินสอนะ ลองมาดูรูปภาพ อันไหนที่เท่ากัน เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ระหว่างทำ คุณพ่อคุณแม่อาจจะทบทวนชื่อให้เขาไปก็ได้นะคะ ให้เขารู้จัก แต่ว่าไม่ต้องไปเย็นนำ เขาเรียกว่าไงนะ ไม่ต้องไปย้ำเขานะว่าแบบ อันนี้เรียกว่าคอมพิวเตอร์นะ อันนี้เรียกว่าแล็ปท็อปนะ อันนี้เรียกว่าโทรศัพท์ อันนี้เรียกว่าแท็บเล็ต เขาไม่จำเป็นต้องจำได้ภายในวันนี้ค่ะ แต่แค่ให้เขาซึมซึมไปทุกวัน ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มันจะอยู่ในบทเรียนของเราอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยครูต่ายเน้นในเรื่องของพัฒนาการ อยากให้เขาได้หยิบได้จับได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เยอะๆ ซึ่งถ้าเขาพัฒนาการพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยครูต่ายเชื่อเลยว่าการเรียนรู้ต่างๆของเขาจะดียิ่งขึ้นเนาะ ก็เป็นไอเดียสนุกๆละกัน แถมให้คุณพ่อคุณแม่เผื่อจะมีเวลาช่วงเวลาทองอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่กับน้องๆเนี่ยจะได้ได้ฝึกเล่น ได้อยู่ด้วยกันได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไอเดียของเราไปเล่นได้ แล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ครูต่ายกับครูแพรมีอะไรสนุกๆมาให้อีกเยอะเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาไปแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ